สวัสดีทุกคนที่กำลังติดตามรับชมและรับฟัง LifeStyleByตุ๊กค่ะ มา ชวนมากินโรตีข้างทางอีกแล้วจ้านะคะร้อยวันพันปีนะ กว่าจะได้กินนะจ๊ะ ไม่ใช่ง่ายๆนะ เพราะเขาไม่ค่อยเจอเขานะคะ กับโรตีค่ะ ซึ่งเป็นอาหารชนิดหนึ่งเนี่ยค่ะ ที่ทำจากแป้งนวดแล้วก็นำไปทอดนะคะ หรือปิ้งค่ะ เป็นแผ่นบางๆนะคะ รับประทานเป็นของหวาน หรือรับประทานพร้อมอาหารคาวอื่นๆ ในประเทศไทยมักจะคุ้น กับโรตีนะคะ ที่ทอดเป็นแผ่นนุ่มราดด้วยนมข้นน้ำตาลทราย เป็นของหวานนะคะ คำว่าโรตีเป็นคำศัพท์ที่พบ ในหลายภาษานะ ภาษาฮินดี ออนดูนะ ปัญจาบี โซมาลี อินโดนีเซีย แล้วก็มาลายูนะ ทั้งหมดนี้ก็มีความหมายว่าขนมปังนั่นแหละนะคะ โดยทั่วไปแล้วคำว่าโรตีนั้น อาจหมายถึงขนมปังหรือผลิตภัณฑ์จากแป้งหลากหลายชนิด เช่น จปาตีและ พรุกานะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์แป้งหรือขนมปังแต่ละอย่างแตกต่างกันไปก็มีชื่อเฉพาะแตกต่างด้วยนะคะ โดยเฉพาะในภาษามราฐีมักจะเรียกว่าจปาตีหรือโปลี ส่วนใน คุชตีเรียกว่าโรตรี ในภาษาปัญจาบีเรียกว่าภูกา และมักจะใช้เรียกขนมปังโดยมาก จากการใช้คำนี้หมายถึงแป้งแบนกลมไม่ขึ้นฟูอย่างที่ รับประทานกันทั่วไปในประเทศอินเดียและปากีสถาน ส่วนแป้งแบบใส่ยีน ให้ขึ้นฟูนั้นเรียกว่านาน ซึ่งเดิม ก็กำหนดจากทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเอเชียใต้และเอเชียกลาง บางครั้งชาวตะวันตกจะเรียกว่าโรตีนะคะ ขนมปังพองประมาณนั้นแหละนะคะ ในประเทศมาเลเซีย คำนี้นะ ในประเทศมาเลเซียคำนี้มีความหมายรวมถึงผลิตภัณฑ์แป้งทุกอย่างนะ รวมทั้งขนมปังแล้วก็นะคะแบบตะวันตกด้วยนะคะ หลายๆอย่างนะ นี่โรตีนะคะ ใส่อะไรบ้าง ใส่ไข่ค่ะ ใส่ไข่นะคะ เสร็จแล้วก็นะคะโรยด้วย นมข้นแล้วก็น้ำตาลนะคะ จากนั้นก็ ใช้กระดาษนะคะ หรือเป็นกล่องโฟมก็ได้นะคะ พับ สำหรับผู้ที่นะคะยังไม่กินณตอนนั้นนะคะยังไม่ทานนะคะก็สั่งใส่ แมงมันหลายนะก็เลยต้องปิดไฟนะคะ เลยสั่งใส่ อะไรนะ ใส่ไข่นะคะ <laughs> สั่งใส่ไข่นะคะแล้วก็กินณที่นั้นเลยนะคะ1แผ่นนะคะ20เท่าไหร่นะ20 25 บาทนะคะใส่ไข่นะคะ ก็จะได้เจอนะคะขนมปังเตาถ่านนะคะก็มีไข่มีแป้งที่เขาทำสำเร็จแล้วนะคะไว้ในหม้อเขาก็จะนะมีเนยด้วยนะคะเขาก็จะจกออกมานะ ตอกไข่ใส่ถ้วยค่ะ1ฟองจากนั้นก็ใช้ช้อนนะคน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 นะคนคน คนเนาะคนคนเนาะคน ก็จะตีให้มันแตกนะคะตีให้มันแตกนะคะเสร็จแล้วก็จะมาฟาดแป้งนะคะเอาแป้งออกมานะ เอาแป้งออกมาจากถ้วยเอาแป้งออกมาจากถังเอาแป้งออกมาจากหม้อไงมันก็จะเป็นก้อนๆไว้นะคะเขาจะเอาไว้เขาจะตี ตีซ้ายตีขวาโอ้ยเจ็บเด้นะ ตีซ้ายตีขวานะคะราดอะไรอะราดน้ำมันนะคะ เขาก็จะราดน้ำมันไปแล้วก็ตีค่ะ ตีซ้ายตีขวาตีขวาตีซ้ายนะคะไม่ค่อยเจอแกหรอกค่ะนานๆจะเจอนะคะเพราะว่าหมดก่อนอย่างเงี้ยตีซ้ายตีขวาตีขวาตีซ้ายนะได้ที่แล้วก็เอาลงกระทะนะคะจัดมุมสักหน่อยหนึ่งเพื่อให้ความสวยงามไหมไม่ค่ะจับนะคะเพื่อจะลงกระทะเนี่ยค่ะ กระทะร้อนนะคะด้วยเตาฟืนนะไม่ใช่เตาแก๊สนะคะวางแป๊บเดียวค่ะยังไม่อะไรเลยนะยังไม่พองยังไม่อะไรเลยแต่รู้สึกว่าร้อนแหละนะคะก็เทไข่นะคะที่คนๆนะคะที่ตีๆมันแตกลงไปนะคะเสร็จแล้วก็เกลี่ยๆนะคะให้มันทั่วแผ่นแป้งค่ะพับซ้ายพับขวาพับขวาพับซ้ายนะคะพับหน้าพับหลังเข้าไปนะคะปีนบึบนะอีกข้างหนึ่งนะคะก็เสร็จนะเนี่ย ปีนอีกข้างหนึ่งก็เสร็จเรียบร้อยนะคะพร้อมรับประทานค่ะรอให้ไข่สุกรอให้แป้งสุกสักนิดนึงเอาเติมน้ำมันอีกสักหน่อยนึงนะโอ้ไฮไลท์เลยเนาะน้ำมันนี่เนาะ สะพ่อนะคะก็ไม่ค่อยกินหรอกนะคะนานๆแกจะมาจอดหน้าบ้านทีนะคะก็เลยนะคะข้างทางเลยนะคะเรียกแกนะคะ ไม่ได้เป็นผู้อื่นเด้นะคะมีหลานเขาเรียกมาเนี่ยก็เลยได้แอมแปะน้ำเขาว่าสันทอนะคะก็นานๆจะได้กินก็ใส่เนยไปนะคะนิดหน่อย เพื่อให้ความหอมของเนยนะคะจะได้มีกลิ่นหอมของเนยนะกับโรตี เตาถ่านนะคะส่วนมากจะใช้เตาแก๊สกันไหมแล้วก็มีหน้าต่างๆนานานะคะแล้วแต่สิสั่งค่ะอยากกินหน้าใดก็สั่งไปนะคะแต่นี้เราใช้แค่ ไข่นะคะใส่ไข่ธรรมดาแค่นั้นนะคะ ปีนซ้ายปีนขวาปีนบุบนะบีบซ้ายบีบขวานะคะเสร็จแล้วก็ เอามาใส่ โฟมนะคะสั่งเป็นนะกลับบ้านนะ ไม่ใช่กลับบ้านหรอกนะไหนมาดูข้างหน้าแกหน่อยนะ ว่ามีอะไรบ้างเนี่ยก็จะอันนี้นะตามนี้เลยนะ อยากจะ อะไรนะอยากจะ ทำเป็นลงถอกลงทานนะเบอร์โทรก็ตามนี้แหละนะ ปีนซ้ายปีนขวาเนี่ยจนกว่ามันจะพองมันก็เริ่มพองขึ้นแล้วนะ นั่นหมายถึงว่านะคะแป้งเริ่มสุกแล้วประมาณนั้นนะคะ เสร็จแล้วก็จัดแจงในเรื่องของการ เอา กระดาษเนี่ยค่ะใส่เข้าไปนะคะนะ เรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมทานค่ะหาแนวกิ่งนะ หาแนวกิ้งเหมือนพิซซ่าเลยนะคะใส่นมลงไปเยอะๆนะคะหยอดน้ำตาลนิดหน่อย เสร็จเรียบร้อยใส่ถุงพร้อมรับประทานนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะนี่คือวิธีนะคะการหาอยู่หากินนะคะแถวแถวบ้านค่ะไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะก็หากินโรตีนะคะแถวบ้านโรตีเตาถ่านค่ะนานๆจะได้กินนะคะนะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะรับมาอ่ะแล้วก็ไปกินนะคะขอบคุณที่มารับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า